รอที่
ยังไง
อัศวินจะบุก
อ่า ยังไงก็รู้ผล
โอ้โห มีท่ายืนแบบเท่ๆด้วย
ไหน อัปเดตแล้วเหรอ
ไม้มันยังไม่ปลดล็อกด้วยไง
ต้องซื้อใช่ไหม
มันต้องมาปลดล็อก
เอฟเฟกต์วิ่งอ่ะใส่ยัง GG ไปว่า EE เอาล่ะ
มาครับ
นูเบอร์หนึ่งคืออะไร
number one จะเป็น number one แต่ลืมพิมพ์ตัว M ไง nuber เลยเพื่ออะไรเพื่ออะไร
เลขหนึ่งอย่างนี้เหรอ
อืม ผม
number one ก็เลขหนึ่งอย่างเงี้ย
ใช่พี่เลขหนึ่งไงเพราะพี่คือ คนที่หนึ่งตลอด
มีด่านใหม่ด้วย
ใช่ ขับไปก่อนได้เปรียบ
แต่เราทำไม
<laughs> โอ้ ไม่รอดโอ้ เฮ้ย ต้องรอดเว้ย ลงไปรอด โอ้โหดันมัน ไม่รอด โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยล่วง
เงี้ยเงี้ย เฮ้ยคนแรกเปล่าโอ้โห
คนแรกเว้ยคนแรกเว้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวดิเดี๋ยว โดนไปดู เออ เย่ เย่
ครับ
บารินต้า89เออ ทำไงดีอ่ะไอ้ด่านใหม่ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เจอด่านใหม่เข้าไปเรียนรู้จากนั่นเอา โอ้ รู้จะไปยังไงวะเนี่ย อ๋อคือต้องผ่านอ๋อ อ๋อเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เอง เดี๋ยวกูโดดไปขึ้น ไป เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเออรอด ลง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  ฮึบ ฮึบฮึบฮึบเออ ไม่ใช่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  ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ หากู อย่างนี้รอด โกงความตายเว้ย โอ้โห บอกเลยว่าเองต้องเรียนรู้จากพี่อะฟิว เพราะพี่คือคนแรกที่ผ่าน และพี่จะเป็นคนแรก โอ้เสียดายเองไม่อยู่อะพี่ว่ารอบนี้น่าจะได้มงแล้วล่ะ
ใครได้มง
พี่อะ
หลงตัวเองว่าเกินไป
เสียดายจังที่เองไม่ได้มาเล่น ด่านใหม่ต่อไปจะเป็นด่านอะไร ด่านเก่าเลยแม่ ต้องผ่านไปได้ 3 2 1ไป เดี๋ยว
ฟิวปิดไฟปิดแก๊สแล้วก็ไปปิดไอ้ประตู
โอ้ยไปไม่ได้
ไปช่วยกันเลย
เอาอะไรนะ
ปิดประตูแล้วก็ปิดไฟให้ไก่
โอ้ยโอ้ ตายเว้ย
ปิดแก๊สด้วย
ตายแล้วเว้ย โอ้ย ไม่มันไปแล้ว แกอยู่แล้วอะครับ รู้ว่าหนึ่ง ถ้าโทรศัพท์มันเล่นได้ด้วยเลย
เขาบอกว่าต้องสเปคแรง
ยานวีนี่นะ
โทรศัพท์เรามันอยู่ได้แค่เคเบิลเนี่ย
แล้ว อย่าดันเด้อ สุจริตกันหน่อยนะครับ
อันนั้นมึงจะดันกูเพื่อ
สุจริตกันหน่อยนะครับ
เกมมึงดันกูอะ
สุจริตกันหน่อยนะครับ สุจริตกันหน่อยนะครับโอ้ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ชิวไปไม่ทันเลยแม่ง ไปหมดแล้วเซียนเล่นเกมแห่งปี โอ้โหโดนตั้งโบ้เลย ผ่านแล้วล่ะ
เหี้ยเหี้ยไม่
โอ้โหผ่านแล้วครับน้องๆ เฮ้ยคนที่สองว่ะ
อย่า
ไหนใครจะเข้ามาฮะจังหวะนี้นะคนที่เข้ามาต่อก็เป็น บอทแล้วก็คนหนึ่งคนนั่นก็คือ ลูดราบีไม่รู้
ไอ้เหี้ย
ไฮสกาเมน แล้วก็บอทหนึ่งตัว บอทตัวที่ห้ากาฟิลยังไม่มาเจอจังเกิลจังเกิลจังเกิลว้าเข้าก่อนด้วย
เออ เออ มาดูกันว่ารอบนี้จะรอดไปกี่คน
เด้อ เนี่ยก็คล้ายๆได้คือแบบโตไปตายอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆ หนังคล้ายๆซีรีส์และ ซีรีส์ที่พี่ดูมาล่าสุดเนี่ย ต้อง คล้ายๆกูพูดอะไรวะเนี่ย
คูเอล่า
ดูเอล่ามันโอ้พอเริ่มพูดเรื่องหนังนี่เล่นต่อดีกว่า
ด้านใหม่เหรออ๋อ
ด่านเก่าดิลืมไปได้อย่างไรนี่ ซ้าย
สไลด์ทำไมอ่ะ
ไปไปไป ด่านที่คุ้นเคยด่านที่ขึ้น ด่านที่ ปั่นที่สุด ด่านง่ายๆแต่โคตรปั่นอ่ะ คือต้องร่วมแรงร่วมใจ
เนี่ยตรงนี้แหละ
เฮ้ย รีบหรือเปล่า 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 โอ้คนแรกเว้ย
ไอ้ค้อนเวนเลย
<laughs> คือโดนวะ
เออแต่ไม่ตก
หมุนหนึ่งทีไป ปิ๊ช ฟู ไปแล้ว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 
ไอ้พี่เอมึงจะเหยียบทำไมโว้
<laughs> เหยียบอะไร
ร่วงเลยแม่งร้อยมันขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วหัวกูชน
มาแล้ว พี่คนที่สามอ่ะ เร็วจังเกิล กลับไปเรื่องที่จังเกิลจะดบดึบดึบทำไมนะ มาปกติเดี๋ยวก็มาไม่ทัน มาทันหรือไม่ไม่น่าทัน ทันหรือเปล่าไม่สามารถทราบได้ ไม่ทันนะครับ เสียดายเลย skin หมูป่าน่าจะอยู่มานาน เฮ้ยอยากได้หลานเลเซอร์ ไหน
นะ กูเป็นกูจะกรรมกันเลยทีเดียว
มาแก้แค้นไอ้ด่านนี้แหละ กูต้องเอาที่หนึ่ง สร้างชื่อเสียงขึ้นมาก่อน ไปไปไปลูกพ่อ อย่าไปยอม เฮ้ยใจเย็น ให้มันไปตายก่อน ตายเอาด่านหน้าเว้ยเรา มีการแข่งขัน เฮ้ยรีบไปไหนกันอ่ะ อุ้ย รีบไปไหนกันเนาะ โหโหรอดได้ไงวะกู
ไอ้เหี้ยพลาด
เฮ้ยกูรอดได้ไงวะเฮ้ยกูรอดได้ไงวะ อ้ายหาไม่กูร่วง สั่งชื่อเสียงเฮ้ยไม่รู้ สั่งชื่อเสียง ชื่อเสียงตัวเอง เราอย่าเพิ่งมา <laughs> ก็วิวโดนลูกบอล
ไอ้
เฮ้ยไอ้ใครเฮ้ยมันไปแล้ว อย่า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 เราต้องรอดเราต้องรอดไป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  เราต้องรอดไปเราต้องรอดไป เราต้องรอดไป เราต้องรอดไปเราต้องรอดไป อันที่หนึ่งเพื่อนที่หนึ่ง เพื่อนที่หนึ่ง เพื่อนที่หนึ่งเพื่อนที่หนึ่ง จะไปได้แล้วไอ้ยี่กูจะไปได้แล้ว ใจเย็นใจเย็น แหวงไง เร็วจะไปได้แล้วจะไปได้แล้วจะไปได้แล้วจะไปได้
มีคนไปได้แล้วเลย
ใจเย็น ไม่ไอ้ชิ้นโอ้โห เองถึงไหน เอ้ยทำไมเองอยู่หลังพี่
อยู่หน้านี่แหละ
เองมาช้ากว่าพี่อ่ะ โอ้ย อย่างรุนเลยทีเดียว
มา
มาแล้วมาแล้ว โคตรอย่างรุน
อือหือ
ใครวะพาไปเสียเวลาตรงไอ้นั่นน่ะไอ้
ทางขึ้น
ตรงทางขึ้นดินน้ำมันน่ะ ขึ้นก็ขึ้นไม่ได้กว่าจะขึ้นได้ เสือกโดนเลโซน หลุดแหลมหลุดอีก ไป
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้
งู
ปิวเลยกู
I believe I can fly.
โอ้โหรอด ไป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  เอ้ยติดยังเนาะ โอ้โหพวกนายน่ะไม่มีใครไปยังวะยังไม่มี
โอ้ มีแล้ว
ฉันจะเป็นคนแรกที่ไป
พื้นที่น้อยลงขึ้นทุกวันไอ้แม่ย้อย
ไปฉันต้องผ่านด่านนี้ไปได้ เออเดี๋ยวค่อยคิด
ไอ้สเปซแมซิโร่อะ
เฮ้ย วิน
ใช่ไหม
ไอ้ ชิ
ได้หมด
จะผ่านไป
ไม่ไปทางเดียวกันวะเฮ้ย
เฮ้ยอย่าแย่งกันดี แม่งเอ้ย โชคดีเฮ้ยไปทางนี้ดิเออ ฉันไม่ใช่ว่าต้องไปทางนี้
ทุบหัวซะ
ใจเย็น
เฮ้ย
ใจเย็นอย่ารีบ ตอนนี้ฉันรู้ว่าต้องเล่นไงโอ้ย โอ้ยสองรอบเลย
ไม่ร่วงไม่ร่วง
นี่ต้องโตสองรอบ เออ1 2 3 4 5เออคนที่ห้าก็ยังดีวะ แต่ด่านต่อไปอ่ะพี่จะต้องเป็นคนที่หนึ่ง เองต้องอยู่หลังพี่
ไม่ด่าอวกาศพี่ไม่ก็ลาวามึงจะไปไม่ได้
โอ้ยสองด่านนี้โอ้อย่างมากขอด่านใหม่ไปด่านใหม่ที่ว่ามันยังง่ายกว่าเลย ง่ายกว่าทุกด่านที่ผ่านมา เออชิลจัดอ่ะ เออหรือว่าจะด่านอันนั้นก็ได้ แน่ใจ
อันนี้ง่ายๆนะ
มันง่ายอ่ะ พี่จะเป็นคนแรกที่มา เหลือ8 คนไปด้วย นูเบอร์กับจังเกิล
โอ้
วู้
ล่วง
โชคดี โอ้โหไปทางนี้เร็วๆเลย เออไปทางนี้ได้ค่ะ
ไอ้ จะลงทำไมวะ
ฟิว โชคดี โอ้ยจะดังทำไมอีกยืน โอ้พี่ว่าเหมือนจะได้รู้ว่าพี่น่าจะไม่ใช่คนแรกมันง่ายเกินไปว่ะด่านนี้จริงๆนะ โอ้โหโอ้โหพูดง่ายทีเดียวโดนกระแทกเย็นเลย ถึงกระเด็นเลยโอ้แพ้แล้ว โอ้ยนั่นกระชิวโคตรเลย
บอทเหรอหรือไม่ใช่
ดูชื่อดิบอทไหมล่ะ แหมดูจากชุดก็น่าจะรู้แล้วว่าเขา ช่ำชองการเล่นแค่ไหน ไป รอบสามไป เกมยังไม่จบจะเพิ่งนับศพทหาร
ยังไม่ได้ถ้วยสักถ้วยเลย
กลับมาเล่นอีกรอบก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเลย กินไปแล้วเปรี้ยวๆว่ะ เปรี้ยวๆแบบไม่น่ากินเลย
รอบนี้มี27คน
มันน่าเป็นบอส <coughs> เองตักข้าวหกอ่ะ โอ้โหด่านนี้เอาสิด่านเนี้ยคล้ายๆด่านกระจกในสควิดเกมเลย ไปใครจะไปก็ไปเลยครับผม โตไปโอ้ย เอ้ยอย่าอุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยดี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 
สวยเสียสละ
ดีโอ้ดีไม่ดีแล้วกู อ้าวใครจะไปไปดิ เออ ไปแล้ว วัดใจกันไปหน่อยไป โอ้โห
เออ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปรอก่อนเฮ้ยคุณจะคนสุดท้ายไม่ได้นะเกินไปเปล่า
ดูเบอร์หนึ่งมายัง
ไปแล้วไปแล้วโอ้ ใจหายใจขวำ โอ้คนที่11เว้ย ดี หมายเลข
14 2คน พอดีเป๊ะ
โชคดีตุ่มตรึมตุ่มตุ่ม ถูกคัดออก แต่ได้ด่านเลเซอร์จัดมาดิ โหได้ด่านนี้ด่านนี้ก็พอๆกัน หายากจังแล้วมันไปหา
ไอค้อนตรงนั้นอ่ะ
โอ้โหเนี่ยแค่ตรงนี้พี่ก็รู้สึกว่ายากแล้วอ่ะรู้สึกชีวิตไปต่อไม่ได้อ่ะ เออ
ไม่
โอ้โห อย่างน้อยพี่ดูจากโซนแล้วก็น่าจะ ผ่านอยู่แล้วมั้ง
เหี้ย
เอาดิ speed drifter โอ้ยเฉียง speed drifter ก็แทกเหล็ก
แรงไปไม่ดี
โอ้เข้าหลุมไปก็ไม่ดีเข้าหลุมไปก็ไม่ดี ไปทุกข้อไปข้ามกูตกหลุมให้ก็ได้
เลยยึดแหมม
โอ้ย ปล่อย
ไอ้น้อง
อู้ด่านนี้อีกแล้ว <coughs> มาอย่างนั้นก็ ไม่ใช่ด่านสุดท้ายวะ
แค่ตัว
โอ้โหหมุนปิว โอ้ยอีกแล้ว
อืมไปอีก
โอ้โหปิวแล้วกู
เทคนิคว่าไงพี่ เดินชิดขอบ
เออลืมสูตรไปได้ไงวะให้ตายเลย <coughs> โอ้ย หลบไปโอ้โหโคตรรำคาญเด้งดึงเลย มันจะมาเด้งกูทำไมเนี่ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบ
โอ้โห
คนที่ 11
พุ่งรัวๆ อ่ะมาทันแล้วเหรอ
มาแล้ว อย่าปล่อยมันเลย อย่า ไม่ใช่ อ้าวก็กูตายเลย
อ้าว
ทีนี้อยากเล่นไม่ได้เล่น มาแล้ว เอาห้องยังเองตายแล้วนี่
เอาละ
อ้าว
สวัสดีค่ะทุกคน เราคือเอลโยโย่นะคะ